นี่ครับ ขาหมูจันเจานะครับ ตลาดนัดครบวงจรครับ โอ้โหมีแต่ขาใหญ่ๆครับ มีแต่ขาใหญ่ๆ โอเคโอเคโอเค พ่อค้าหน้าหวานพงษ์ลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปครับ วันนี้ผมจะพา เดินเลาะตลาดอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปร้าน ข้าวขาหมู จันเจานะครับ เราก็อยู่ที่ร้านข้าวขาหมูจันเจานะครับ เรามาดูว่า เป็นขาหมูอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้ก็แม่ค้ากำลังขาย ตลาดนี้แม่ค้าสวยหมดนะครับ สวยทุกร้านครับ นี่ขาหมูใหญ่ๆ
บอกร้านเลยไหมคะ
เห็นไหมแม่ค้า หอมมากครับ หอมแบบน่ากินมากเลยครับ นี่ครับ
กล่องเดียวอะคะ
ขาหมูจันเจานะครับ ตลาดนัดครบวงจรครับ โอ้โหมีแต่ขาใหญ่ๆครับ มีแต่ขาใหญ่ๆ โอเคโอเคโอเค
ขายของให้น้อง
นี่
ถุง60ค่ะลาบเป็ด50 บาท
ตอนนี้จะเป็น เจ้าที่อร่อยที่สุดนะครับ เพราะว่า อร่อยจริงๆครับ ขาหมูนี่หอมมากครับ พ่อค้ายืนถ่ายยังหอมเลยครับ
ก้อยค่ะก้อยเนื้อ มีขมมีไม่ขม
ขาหมูจันเจานะครับ โอเค โอ้นี่ลูกค้า
เป็น170 บาทรวมลาบแล้ว
มีกระเทียม
ขอบคุณค่ะ
เมนู จันเจ้าขาหมูใส่ถุง โอเค อร่อยครับ อันนี้เป็นกล่องละ
กล่อง50 บาท
50นะครับ หรือว่ามาเป็นสั่งเป็นแบบเป็นกับถ้าเป็นกับกล่องเท่าไหร่นะถุงจะ
เหลือ 60 บาท
กับ60 บาท
60 บาทนะครับเลือกได้จะเอาติดหนังติดมันใช่ไหมเขาเรียกติดหนังเหรอ
เนื้อหนัง
เนื้อหนังนะ นี่ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
คากิ
คากิ
คากินะครับ คากิ โอ้โห วันนี้มี5ขา6ขาหรือเปล่า
เหลือ6แล้ว
เหลือ6
เหลือ6เหรอ เอามากี่ขาวันหนึ่งกี่ขา
มาเกือบ8ขา
8ขา8ขานะครับนี่ โหน่าทานมากนะครับ ไม่ต้องห่วงครับอร่อย <laughs> ไม่เหลือครับเดี๋ยวก็หมดแล้วร้านนี้เขาขายดี
ขายไว
ขายไว เดี๋ยวก็กลับแล้วเดี๋ยวก็หมดแล้ว ขาหมูจันเจ้าขายทุกวันนะครับตลาดนัดครบวงจรแล้วครับ อันนี้เรามีขายที่ไหนบ้าง
ที่เดียว
ที่เดียวที่นี่นะ
เมื่อกี้พี่ขาย
มีขายที่นี่ที่เดียวนะ นี่น้ำจิ้ม ขาหมูจันเจ้าน้ำเจมแล้วครับอยู่ข้างๆติดกันแถว
ขาหมูไหมจ้าแวะก่อนจ้า
ซอยแรกครับซอยแรก
เนื้อหนังคากีสั่งได้นะครับ
ขา คือขาใหญ่ถ้าขาหนึ่งนี่ถ้าซื้อเป็นขา
ยกขา 550 บาท
ยกขา 550นะครับ FC คนไหนสนใจนะครับ ยกขา ได้นะครับ550ขาใหญ่เลยนะครับ แล้วมีทำเป็นเผื่อมีสั่งแบบเขาสั่งไปเยอะๆไปเลี้ยงไป
ได้
ถ้าเขาให้ทำเป็นกล่องนี้ทำได้ไหม
ได้
ได้นะ
100 กล่องคิดกล่อง45
100 กล่องคิดกล่องละ45นะครับ100 กล่องกล่องละ 45 100 กล่องนี่ครับคิดกล่องละ45นะครับ100
ได้
กล่องขึ้น รับประกันอร่อยจริงๆครับ เพราะว่า อันนี้ลูกขาย รุ่นแม่ก็มีแม่ก็ขาย
แม่ออกอีกที่หนึ่ง
แม่ไปขายอีกที่หนึ่งนะครับรับประกันเลยครับ
แม่ขายตามโรงพยาบาล
อ๋อแม่ขายตามโรงพยาบาลนะครับ นี่อร่อยอร่อยนี่ผักเราใหม่ๆลวก ยกขาถ้ายกขา550นะครับขาใหญ่มากครับ ยกขา550
เปื่อยเปื่อย
เปื่อยมากครับนี่เปื่อยดูสีสันได้เลยครับ สีสัน ยกขา550ถ้าสั่งเป็นกล่องนะครับถ้าสั่งเป็นงานเลี้ยงหรือว่า มี เป็นออเดอร์นะครับ ก็จะคิดกล่อง100กล่องคิดกล่องละ45 บาทนะครับก็จะมีไข่ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
มีไข่มีเหมือนในกล่องนี้หมดเลยนะครับ มีไข่มีกล่องแล้วก็มี น้ำส้มให้นะครับ
กระเทียม
กระเทียมให้ครับ แล้วก็มีน้ำนี่มีชุดนี้เลยนี่มีชุดนี้ให้เลยนะครับ
ที่ขายน้อง
สองถุง
ที่ขายไม่ส่ง
นี่ครับ อร่อยอร่อยมากครับ
ให้แล้ว100
วันนี้เอามา8ขานะครับ อันนี้คากิก็น่าทานครับ คากิ
คากิใหญ่มากวันนี้ คากิขาใหญ่มาก
ใช่คากิขาใหญ่มากนะครับ
แต่ลูกค้าประจำยังไม่มา
เพราะร้านนี้เขาลูกค้าประจำจะเยอะมากนะครับหมูไปนอนอยู่ข้างล่างแล้วกัน เอาเบอร์โทรนี้ตามนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับโทรมาสั่งได้เลย
นี่ครับ ลูกค้าสั่งได้เลย 0868912853 นะครับน้องเจมส์น้องเจมส์ น้องเจมส์เรา นี่ แถวนี้เขามีแต่วัยรุ่นขายนะ มีแต่วัยรุ่น นี่ครับเดินเข้ามาเลยครับซอยที่1ครับเดินตรงเข้ามาติดร้านข้าวต้มป้าหนูนี่แหละครับก็จะเห็นเลยครับข้าวขาหมูจันเจานะครับ ซอยที่1
มาเร็วสุดเลย
มาขายตั้งแต่กี่โมงอ่ะ มาขาย
พร้อมขายประมาณ3:30 4 โมงพร้อมเลย
พร้อมขาย3 โมง 4 โมงครึ่งนะครับ จนถึงประมาณทุ่มนี่แหละครับบางครั้งก็6 โมงครึ่งก็หมดแล้วครับ เพราะลูกค้าจะเยอะร้านนี้ ฝากร้านด้วยนะครับฝากร้านข้าวขาหมูจันเจ้านะครับตลาดนัดครบวงจรครับรังสิตนครนายก56นะครับ
ลูกค้าเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พ่อค้าด้วยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ